นี่แหละครับท่าน เหตุการณ์จริง <laughs> เวลามัน
สวัสดีหนึ่งคนครับผม
เที่ยวน้ำเปล่าไหม
ไล่ตีกันเขาก็จะมานี่แหละ
น้ำเปล่าดิ
เอาหนามึงยับหนีไหม
เอาน้ำเปล่า
อ๋อ
เอาน้ำเปล่า
เดี๋ยวหนามาหยังเอิ้นผู้บ่าวร้อยเอ็ดมันหยอกเลยมึงอะ ตั๋วเขามา
สวัสดีค่ะ
มาครับ เข้ามาครับ ใครยังไม่นอนนะครับ
ได้กับเขาอ่ะ
ยังครับ ยัง
เฮ้ย
ใจเย็น
กูบ่พามึงไปกินเด้อ
ยังได้สีนอน <laughs> ยังได้สีนอน
สวัสดีสี่คนครับผม โอ้โฮ ดีใจมากเลย เดี๋ยว หา หาจังหวะก่อน
เอาเลยนะ
มันมายืนเสิร์ฟเลยอ่ะ
อืม
เสิร์ฟ
สวัสดี
เดี๋ยว
เจ้าของ
ครับอ้าย
ผมยืนแทน
นะบ่
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับไอ้หนุ่ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่น้อง
อย่าไปอย่าไปยกเหล้าใส่กล้องไหมล่ะ
ดีสี่ในตำนาน
บ่ได้เหล่าแล้วล่ะ
อ๋อ บ่แม่นเหล้า
โออิชิ
แล้วโดนไอ้นั่นเด้อ
เออ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มันมีตายแล้วล่ะ
อืม
หันออกกัน
ถามโฆษณาให้น้องเขาบอก
อืมค่ะ
มันยังยากก็ก็หมองเดี่ยวว่าง
เจ้าไปเซ็นเซอร์เอาเด้อ
เขาเอาเขาเอาหมากอิหยังมาให้กินบุ กินหมากน้อยน้อยมันกินแล้วมันหวานซุอย่าง แล้วบีบบักนาวลงปากยังหวานอยู่เนาะ
หมากอะไรวะ
เขาเอิ้นหมากวิเศษอิหยังอย่างนี้ล่ะครับผม กิน
เออ
ใส่เอานี่
เมื่อกี้นี้ อีหลีเมื่อกี้นี้
เจ้าจะหาว่า
อยู่บันดอนบ่
ครับ บ้านดอน
อ๋อไอ้มนแคนอยู่บ้านดอนบ่
สวัสดีจากอเมริกาครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชาย
บ่ได้ฮอด หน้าร้าน เบื่อคนเมา
มันมากมาก
แต่ตอนนี้ยังบ่บอกว่าอยู่ไสเด้อครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อน สวัสดีเจ็ด เจ็ดสิบห้าคนนะครับผม
คือเร็วแท้
เดี๋ยวเปิดแฟลชหน้าก็ได้เดะ บ่มี ตั๋วผมตั๋ว โทษครับผม สวัสดีอ้าย ฮัลโหล How are you How are you หมายความว่าจั่งใดเพื่อน How are you
เฮ็ดหยังอยู่
ยังอยู่
อ้าวอายุเฮ็ดหยังอยู่บ่
<laughs> How are you
หางเขาฮู้ว่าเขา
สวัสดีครับพี่
เฮ็ดหยังได้
เรียนหน่อย
เมายังครับ <laughs> คาแต่โดนมาเล่นเกมครับผม
จังเว้าไปทั่วเนาะโอ้ย
โทษด้วยครับผม สวัสดีร้อยหนึ่งครับผม เมายังครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เข้ามาครับ เข้ามา เดี๋ยวสิบอกว่าผู้สาวผมเป็นไผนะครับผม ผมว่าเป็นมึงบ่อยู่นี่ อ๋อ
กูบ่เอามึงดอก มีผู้ชายผู้เดียวกูก็ผ่าน
แซ่บ ๆ ค่ะ ครับผม
อืมมันบ่มีบ้านนอนมื้อนี้
แหนะ ไปบอกเขาเจ้าไหมล่ะ
เอ้าก็แม่นตั่วเนาะเผื่อผู้หญิงมารับแหม
บ้า
เออ
แซ่บ ๆ ค่ะ ซิมให้เบิ่ง เอาแซ่บที่สุดในโลก น้องกินเหล้ายัง ยังบ่ได้กินครับผม
โอ้จ้ะ แฟนคลับเลยสิเชื่อญ้อนท่าฟ้อนนี่ล่ะ
อืมแซ่บมากเลย อะไรครับขึ้นหนานอนตลอดได้ไม่ออกเอาได้หรอปะ
ครับครับลองเลยนะครับ
มันหนาวแหมหญิง เฒ่าแล้วแหม อยู่ไฟ
มีอันหนึ่ง
เอื้อยหนูเฒ่าแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าคือไม่มีคอมเมนต์ครับอ๋อไม่อยู่
อร่อย คือหมอมากคือบ่หนาว
เมียน้อยเมียใหญ่นะครับรุ่นนี้ได้หญิงกินครับผมนี่นะครับผม
ข้าวหลามหมูกรอบ
หน้าหมูกรอบครับ
มื้ออื่นทอดก็วันอาทิตย์จั่งโทรหาน้า
ครับคะน้าหมูกรอบ
อ๋อบอกไปเลย
บ่ ดังไฟ
หนาว
ไม่ได้ย่างหมูอีกแบบเลย
แนะนำแหน่อยู่ไสตอนนี้
ฮะ
วันอาทิตย์
อยู่ร้าน FROZEN ค่ะ ร้าน FROZEN น้องเด้อยู่กุดน้ำกินกาฬสินธุ์ คันผู้ใดมานี่โทรหาโลด
หัวหน้าล็อกเลยเด้
ครับลองเลยแล้วก็เอากุญแจไว้ที่ห้อง
เอาสิฮอด
สิดูแล
หน้าล้างหมดแล้ว
ครับ
เสื้อขาว
เขาพ่อแล้วว่าเขา
พอแล้วครับพอแล้ว
อิหยังวะบ่เข้าใจเพื่อน
อ่านว่า
บ่รู้เว้ย
เอาใหม่ดิ ก็เอามาใหม่ดิ เสื้อขาวอะไรไหนดู
จะไลฟ์สดทำไมนี่มุมมาไม่ได้เลยเนี่ย
มีที่มีแพ็คของเลยครับ แพ็คหนึ่งแล้วก็ดัง
จวดจวดเอฟ ซีเชียงใหม่ครับคิดถึงเมืองไทยบรรยากาศแบบนี้ครับ
พิมพ์ไว้ แบบ
ขนาดกี่ยี่สิบ
เออพิมพ์ไว้แบบแพ็คหนึ่ง
จักองศาหนึ่งก็ยังหนาวอยู่
น่ารักทุกท่านเลยขอบคุณครับ
อ้า มีแต่แฟนคลับบักธนูเถอะวะ
ผมอยู่ไส
มีแต่ผู้หญิง
คนดูกี่คนแล้ว
ร้อยหก
โอ้
ร้อยหก
สิบเจ็ด
โหอย่างรวดเร็วคนดูอย่างเยอะ
หมดแก้วครับอ้ายผมต้องชนนะครับนี่มา
ไม่ใช่ว่าเยอะ
มาครับผม
เอ้า
เบิ่งเจ้าของร้านกันนะผมอาทิตย์นี่ครับ
ปานนั้นบ่ให้กูอั่นลงไม่ให้ลงนี่
ขอบคุณครับ
เหล้า ให้เจ้าของชน ผีหลอกเอ้ย
FROZEN นะครับผมริม
ริมกุดน้ำกินกาฬสินธุ์มาเลย
ครับสวัสดีร้อยหกสิบเก้าคน
ตอนนี้ปิดร้านแล้ว <laughs> ปิดร้านแล้ว
เจ็ดสิบห้าคน สบายดีน้องนุสวัสดีครับตอนตอนนี้น้องเขาปิดร้านแล้ว
ปิดร้านหกทุ่ม
ตอนนี้เขากินคะน้า
หมูกรอบ
หมูกรอบกันครับผมแซ่บมากผมบอกเลยสุดยอดทักทายรอบดึกบ่ได้มาโดนครับโดนโดนมาเที่ยโดนโดนบ่ได้มาอะไรหมายความว่าไงโดนโดนคือโดนบ่ได้มา
นานไม่ได้มา
รอบสองเลยเนาะเขามาตอน
แม่นรอบสอง
นี่จะไปเบิ่งนี่แล้ว
น้องเขาชื่อหยังเจ้าของร้าน
เอกครับเอก
น้องเอก
น้องเอกเนาะ
ครับผม
ยหน่อยเก่ง
เออออกสื่อเลย
อย่าหาทำ
อย่าหาท
หาทำ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นแม่นมเป็นแม่
หาทางไปทางนั้นเลย
อย่า
บ้านเป็นเมียน้อยให้หมดทุกอย่างแล้ว
อ๋อนี่นี่อ๋อครับผม
Facebook เจ้าสิ
ใครอยู่คนเบื้องหลายปานใดครับผม
บอกได้ประมาณปุ๊บ
ำสิแตก
ฮะ
หยอกหยอก
หุ่มเลยได้เลยระวังเลย
เออคนจะมา add เจ้าหลาย
ไม่
คนที่มึง
ไม่ไม่เยอะนะ
อีหลี
ไอดอลเน็ตไอดอลเลยเจ้า
ร้อยห้าร้อยหกสิบแล้ว
พี่แกเป็นเน็ตไอดอลเลย
เอา เมียน้อยอันดับหนึ่งเลยนี่
เนี่ยด้วย
ดูแลให้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เออ
เนาะ
เอ้าอันนี้แก้วหัวติ
หิว
เมียหลวงเมียหลวงกับผัวจะไปเที่ยวเมียน้อยเอาลูกนอน
ใน
เซฟ อยู่ด้วยความเข้าใจ
เย้
เฟแฟนคนไหนครับเพิ่งมา
ไอดอลเลย
นี่แหละไอดอลตัวจริงครับผม
หมอนี่ครับเปิดตัวแฟนเจ้าของร้านเพิ่
อย่าไปเดินตามรอยนะไม่
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับอันนี้เพื่อน
นครับมื้อนี้
แฟนน้อย
ครับ
เหรอ
แม่น้อยแม่น้อย
แฟนหน่อยแฟนหน่อย
คอนเทนต์ผมมื้อนี้คือเปิดตัวแฟนเจ้าของร้านนะครับมื้อนี้
ว้า
เขาเอินว่าคนที่เข้าใจ
อ่า
ตายแล
ที่สุดนะค้รับ
ว ตายแล้ว
ว่าเป็นอย่างเมียหลวงเข้าใจกับพ่อแล้ว
เอา
บ่มา เจ้าของร้านโสด
อันตรายแล้วเฮ้ย
อืมของรันโสด
เออ
โสดนะครับผม
ครับ
โสด
หยอกหยอกครับผม
โสดลูกสาม
เอามันคือฮอดแท้นรกอยู่ตารางไหมเพื่อน
หน้าบูด เบิ่งแน่นหน้าบูดแล้วนะ
บ่แม่นเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อันนี้เพื่อนครับเพื่อน
เพื่อน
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 กันบ่ครับ
บ่มีเมีย
เพื่อนเมียนอนแล้ว
ตาหวานแล้ว
เหี่ยวไปไหนล่ะ
ไอ้มากินเที่ยวอรัญประเทศนะครับเดี๋ยวไปครับผม
เดี๋ยวนี้ ความรู้สึกแบบ
ครับ
เออ
ไม่อยากอยู่ไฟ
ดีแล้วครับดีแล้วจังเย็นจังเย็น
คล้ายๆกันครับผม
ช่วงล่างมาติดกับชับกันวะ
แล้วพี่ต้องกางออกก่อนนะ
<laughs>
ให้มันไงครับ
ดูไป
เอ้ยเนาะว่าจะ
ปึ๊บปึ๊บ
มึงต้องไปเอาไม้มาห่มพร้อมไหม
มาขับแน่กัน หาว่าเรื่องอะไร
หงายยังก่อ
ย่าหวาน
บักฮา
<laughs> ครับ
เฮ้ยหนาคือบวมแท้อ้วนขึ้นเยอะเลย
ย่าหวาน
แล้วเขาสิเลยสิท่วงข่อย
ดีทุกคนนะครับ
ผมอยู่มือมืดไม่มี
หนัง
อันนี้
ใคร
อะไร
อ่านมาท่านขอโทษเรา แฟนนู้แหมครับ โสดครับโสดโสดครับยังไม่มีแฟน
โสดหีแตก
เอฟ ซี จากอูฮั่นครับผมครับ
บูฮันเร็ว
อูฮั่นก็มีนะครับ
อูฮันอู
จะ
ผม
ฮันโควิดนี่หว่า
ไปผลิตโควิดสองพันยี่สิบอีกแล้ว
คนทั้งพิษมีแฟนบ่จ้ายังไม่มีแฟนครับผมเสียขาวเลยครับแฟนพี่นูที่ป้อนข้าวบ่แม่นครับผมบ่แม่นหมู่ครับ
บอกปากกาเลย
แซ่บมาก
สายฝนคนโสด
บอกแฟนใช่ไหม
ทุกอย่างคือความจริงนั่นแหละชีวิต
แฟนเขาสายฝนอยู่ไสวะ บ่อีบ่เอามันดอก
ไอชนหมดแก้ว
แต่คงจะเกิดทำได้
ทั้งโต๊ะโชว์หน่อยครับมาครับผมจัดเลยครับผม
ครับ
มันก็ไม่ใช่
ผู้ใด
ขอบคุณครับผม
โชว์ป้ายร้านโชว์ป้าย
คือสั่งได้คักแท้
เอ
โชว์โชว์ป้ายร้านนะ
อครับผม อยู่ร้าน FROZEN นะครับผมครับครับครับ
โดนทั้งโต๊ะโดนทั้งโต๊ะครับผม
ถ้าได้มามาเด้อมาเที่ยวกาฬสินธุ์ดิ
ครับ มานะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบนอกนะครับผม
บรรยากาศดีมาก
ข้างๆเจ้านั่นแหละไอ้หนูแฟนเจ้าโยโย่มันยังบ่แม่นครับผม
เป็นนี้ไอดอลนี่ก็ลำบาก
นี่ครับผมก๋วยน้ำกิน
อ้าวพี่ฝนมีแฟนคลับด้วยแต่พี่
ตอนนี้กำลังทำใหม่
รอ
ส่งรองเท้าเข้าไปแล้ว
บรรยากาศสวยมากเลยโอ้โหสุดยอดครับอ้ายครับผม
ใช่
ได้สองคู่เลย
ตอนนี้กำลังปรับปรุงโดยรอบ
จ้าเอ๋
ภูมิทัศน์
มาหาสตอเหรอ
โดยรอบ
สวยบ่ครับผมก๋วยน้ำกิน
ลงไม้เหรอพี่
หาเรื่องเขา
ต้นแก้ว
เออหาธรรมใจ
ทำไม
เอฟ ซี ทำอะไรนุครับผม
ไปอยู่ไล่อันผัว
หนาวหนาวมากครับผมถ้าบ่มีเต่าอยู่นี่อยู่บ่ได้เลย
บ่รู้หยังก็คือไปอยู่เขาก็คือว่าอ้ายใหญ่มานำกันรู้จักกัน
นี่ครับเรามีเต่าอยู่ข้างล่างนะครับผม
มันหนาวมาก
หนาวมากนะ
เออเอาไป
เดี๋ยวสิเบิ่ง
แล้วตอนนี้
นี่เปิดแฟลชให้เบิ่งเลย
สวัสดีครับ
สุดยอด
บรรยากาศดีขนาด
เขาสิโอนสดประมาณแค่นี้นะครับผมบรรยากาศนิดหน่อย ฝากร้าน FROZEN ด้วยนะครับผม นี่ครับผมคุณน้ำกินนะครับผม มาแวะกินได้ นี่ครับเจ้าของร้านเอาแนะนำครับผมฝากทักทาย
ครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับฝากร้าน FROZEN ด้วยนะครับเด้อกาฬสินธุ์ครับคุณน้ำกินครับ
อืม
โอเคครับผม
พระเอกหมอลำเก่า
สวัสดีเอ็ดนะครับอ้าย เอฟ ซี เฟิร์นคนสวยหนาวใจนี่แหละอ้ายครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับผม ทุกคนแป๊บนึงเราเดี๋ยวเราจะนั่งกินดื่มๆกันแล้วก็กลับแล้วครับผม
มาเริ่มมากินข้าวนำกัน
เยี่ยม
อ๋อ
หันหน้ามา
หน้าหนาวแล้วกูยังไม่ได้ผัวอยู่พอแล้ว
หันหน้ามา จักหน่อยร้อยเอ็ด
เออ
ยังรถไม่เป็นแต่ยัง
เออ นี่ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับ
สิบนาทีแล้วขอบคุณเสี่ยเจ้าของร้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
เอา